สวัสดีปีใหม่ชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านค่ะ ทางช่องเปิดฟ้าจักรราศีมามอบของขวัญปีใหม่ให้ท่าน โดยการตรวจสอบภาพรวมของดวงชะตาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเป็นพิมพ์เขียวหรือไกด์ไลน์ให้กับชีวิตท่านนะคะ การดูดวงชะตาในภาพรวม ก่อนอื่นเรามาพยากรณ์จากการย้ายราศีของดาวใหญ่ และดวงดาวที่สำคัญกับดวงชะตากันก่อนเลยนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ชาวลัคนาราศีตุลจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ดาวดวงแรกที่จะโยกย้าย และจะส่งผลต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุล คือดาวพระเสาร์ จะโคจรย้ายราศี จากราศีมังกรยกเข้าราศีกุม ในวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาที ดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ ยกเข้าภพปุตตะ ท่านจะมีเกณฑ์เริ่มต้นธุรกิจการงานใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในธุรกิจใหม่ๆ หรือการปรับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่ๆ รวมไปถึงมีเกณฑ์ได้สินทรัพย์ หลักทรัพย์ใหม่ๆเข้ามาครอบครอง อาจมีการเปลี่ยนที่อยู่อาศัย บ้านใหม่รถใหม่ หรือมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ขยับขยายสถานที่อยู่อาศัย สถานที่ประกอบการของท่าน ให้ดูแปลกใหม่มากขึ้นกว่าเดิมค่ะ และในวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาที ดาวมฤตยูจะโคจรย้ายราศี จากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภ เป็นการโยกย้ายจากภพปัตตนิเข้าสู่ภพมรณะของดวงชะตา เกณฑ์นี้เป็นเกณฑ์ที่ดีสำหรับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลเลยทีเดียวนะคะ ดาวร้ายเมื่อไปอยู่ในภพที่ร้าย ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี สิ่งร้ายๆเพศภัยต่างๆ จะถูกทำลายสิ้นในปีนี้ค่ะ ทำให้ในเรือนปัตตนิ เหลือเพียงพระราหูดวงเดียว จะส่งผลให้ในเรื่องหุ้นส่วน หรือคู่ครองคนรักดีขึ้น และดาวมฤตยูจะอยู่ที่เรือนมรณะ เป็นระยะเวลา เจ็ด ปีนับจากนี้นะคะ ในวันที่ สิบเก้า เมษายน เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสองนาที ดาวพฤหัสบดี ดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ ดาวแห่งบุญกุศล ดาวแห่งคุณงามความดี จะยกจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษ ดาวพฤหัสบดีเป็นเจ้าเรือนปุตตะ และเป็นเจ้าเรือนสหัชชะ จะโคจรย้ายจากภพอริ เข้าสู่ภพปัตตนิของดวงชะตา ซึ่งผลจากที่ดาวพฤหัสบดีอยู่ที่ภพอริในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา ทำให้ท่านพบเจออุปสรรคปัญหาต่างๆเข้ามามากมาย แทบจะเอาชีวิตไม่รอดเลยทีเดียว สำหรับบางท่านที่พื้นฐานดวงเดิมไม่ค่อยจะดีอยู่แล้ว ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวแห่งบุญกุศลของเจ้าชะตา เมื่อย้ายออกจากภพร้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากวันที่ สิบเก้า เมษายนเป็นต้นไป เมื่อดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวราชาโชค เล็งลัคนา ในด้านการเงิน ท่านจะมีเกณฑ์ได้รับผลประโยชน์จากการค้าขาย จากการทำธุรกิจ ท่านจะได้รับการสนับสนุนจากหุ้นส่วน คู่ครองคนรัก ท่านจะมีโชคลาภจากการติดต่อ พบปะผู้คน ได้โชคลาภจากการเดินทาง เพราะดาวพฤหัสบดีเป็นเจ้าเรือนสหัชชะ และยังเสวยตำแหน่งราชาโชคด้วย เรื่องการงาน ท่านจะมีช่องทางการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ โดยเฉพาะงานที่ต้องมีการติดต่อพบปะผู้คน งานที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศ งานบนโซเชียลมีเดีย แต่มีสิ่งที่ต้องระมัดระวัง เนื่องจากในช่วงต้นปีจนถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม พระราหูยังคงเป็นพินทุบาทเล็งลัคนา ให้ท่านระมัดระวัง ความคิดเห็นไม่ลงรอยกับหุ้นส่วนคู่สัญญาหรือคู่ครองคนรัก ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ในเรื่องของการงาน ในด้านความรัก หลังจากวันที่ สิบเก้า เมษายนเป็นต้นไป ความรักของท่านจะดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ แต่ในช่วงต้นปีจนถึงวันที่ สิบเก้า เมษายน ยังคงต้องระมัดระวังและประคับประคองความรัก แต่จะให้ดีที่สุดคือหลังจากที่พระราหูย้ายออกจากภพเรือนปัตตนิ ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมเป็นต้นไป ความรักของท่านจะสุขสมบูรณ์เป็นที่สุด ท่านจะมีโอกาสได้โชคลาภจากคู่ครองคนรักหรือหุ้นส่วน คู่ครองคนรักจะนำความสุขเข้ามาสู่ครอบครัว จะเป็นช่วงที่ท่านสร้างครอบครัวให้เจริญรุ่งเรือง ท่านที่โสดจะมีโอกาสพบเจอเนื้อคู่ที่ดี ส่วนท่านที่คบหากันมาสักระยะหนึ่งแล้ว จะมีโอกาสลงหลักปักฐานแต่งงานใช้ชีวิตร่วมกันค่ะ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้ ทั้งช่องเปิดฟ้าจักรราศี ขอบุญกุศลที่ท่านได้สร้างสมมาในทุกภพทุกชาติ ส่งผลให้ท่านประสบความสุขความเจริญ ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหา ผ่านเรื่องร้ายเพศภัยต่างๆ ขอให้ท่านประสบความสำเร็จในสิ่งที่ท่านปรารถนาทุกประการค่ะ